เปลี่ยนกระจกหน้าปัดนาฬิกาหรืออยากได้นาฬิกาใหม่
มันไม่มีโฆษณาเลย
หรืออยากจะนำนาฬิกาเก่ามาแลกเปลี่ยนเทินเอานาฬิกาใหม่หรือว่าท่านอยากจะเอาทองเก่าทองหน้าทองเอทองต่างประเทศมาขายก็ขอเชิญครับเรารับซื้อให้หรืออยากจะเอาเงินเก่าเงินขาดเงินต่าง
มันไม่มี เสียงเพลง
ตุ้ยทอง
ประเทศมาแลกเปลี่ยน
เอ็ด
ก็ขอเชิญครับยกระดับกวักเรียกหน่วยบริการของเรากันได้นะครับขณะที่โอกาสนี้หน่วยซ่อมนาฬิกามาแล้วนะครับบริการรับซ่อมนาฬิกาเปลี่ยนถ่านนาฬิกาเปลี่ยนสายนาฬิกาเปลี่ยนกระจกหน้าปัดนาฬิกาทุกรุ่นทุกแบบทุกชนิดทุกยี่ห้อทางของเรานั้นซ่อมได้แก้ไขได้ทุกประกัน
กำไลแขนแล้วทำไมไม่เอาออกมาขาย
นาฬิกาท่านเสียนาฬิกาท่านชำรุดนาฬิกาเดิมๆอยู่เดินไม่ตรงเวลานาฬิกาน้ำเข้าหรือว่าไม่เดินเลยต้องการซ่อมก็โปรดเรียกหน่วยซ่อมของเรากันได้เลยขณะนี้อยู่นี้และในวันนี้เราได้นำเอานาฬิกาใหม่จากโรงงานมาจำหน่ายขายให้กับท่านมีหลากหลายแบบมีทั้งสองและหญิงทั้งชายครับมาจำหน่ายขายกับท่านในราคาหน้าโรงงานในราคาที่เป็นกันเองหรือว่าท่านที่มีนาฬิกาเก่าอยากจะนำมาแลกเปลี่ยนเดินเอานาฬิกาใหม่ก็ขอเชิญครับนำมาแลกเปลี่ยนที่เดินเอานาฬิกาใหม่กันได้วันนี้โอกาส
อร่อยไหมน้ำพริก
ถ้าน้ำปลาร้าแบบนี้กินมันไม่แรงเนี่ยมันกินได้อยู่
นี้
ไม่ได้ใส่เยอะไปละ ลืมไปว่าเออเอาเที่ยวนี้
ขอบคุณทั้ง 400 user นะครับ
ว่าจะนึ่งไก่เอ้าไม่ทันแล้ว กินอันนี้เพราะว่าผัดอันนี้แล้วไง หมูหมดแล้วนะ
มดก็ไปซื้อ
อืม
มดก็ไปซื้อแกจะไปซื้ออะไรด้วยเอากาแฟอะไรไปส่งเขาไม่ใช่เลย
อืม
ไปส่งกันไหนตรงหัวแหลมป่ะ
ก็นี่แหละมันเคยวิ่งตรงนี้ ไม่ต้องเลยไปซื้อกับข้าวเลย
เอาเห็ดไปก็ด้วย เห็ดมันโคนมันใหญ่น้ำหนักมันดีน่าจะได้อยู่หรอก เก็บตอนเที่ยงนี่ก็ได้ครบ2 โลอยู่
ใส่มะเขือเทศสองลูกไม่ค่อยไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะพอดี ถ้ามีนึ่งไก่นะอื้อหือ
บ่มีใครมากินข้าวนำเลยบ่
<laughs>
บ่กล้าเผยตัวมากินข้าวนำเลยบ่ ได้เห็นกินกับผักบ่กล้าลงมาคุยบ่
ผัดหมูก็มี
กินกับผักก็แซ่บอยู่เด้อ เห็นว่าบ้านนอกบ้านนอกอะ
ผัดกะเพราก็มีจ้า
เห็นว่าบ้านนอกบ้านนอกก็แซ่บอยู่เด้อกินกับผัดกะเพรากินกับผักก็ได้
เอาอยู่ไม่ไข่อ่ะ
น้ำพริกหนุ่มแซ่บๆเด้อแต่ว่าผู้เฒ่าเฮ็ดเด้อบ่ได้
น้ำพริก เป็นน้ำพริกอีแก่
ว่าสาวๆเฮ็ดเด้อ บ่ว่าหนุ่มๆสาวๆเฮ็ดเด้อ
เอาข้าวอีกเปล่า อุ๊ย ตักข้าวให้ตั้งเยอะนะองค์อะ
อืมนั่นไง
กินข้าวกับน้ำพริกแซ่บหลาย
พี่มณีฉายสวัสดีพี่มณีฉายด้วย
<clears throat>
สวัสดีพี่มณีฉายครับ มาแล้วผู้ใหญ่ใจดี
สวัสดีค่ะ พี่มณีชาย เอาข้าวให้สาก่อน
กินข้าวกับผักแซ่บๆครับ น้ำพริกผัก สาวลินก็ทำน้ำพริกหนุ่มครับน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกสาว
กินอีกไข่เถอะ ไม่ต้องกินไข่อีกลูกนึง สวัสดีค่ะ พี่มณีชาย เมื่อกี้กดไฮไลท์ไปแล้วใช่ไหม?